ดีค่ะเดี๋ยวยายแมวตุ้มน้ำจุบเกยนะ อันยายแมวใส่หัวเทียมห้ากลีบ เดี๋ยวก็พริกเขียวนะคะ ยี่สิบดอก เบื่อแกงไง ยายแมวแกงจืดไว้แล้วนะคะวันนี้ เกยจอนนึง เกยจอนนึง น้ำตาลกึ่งจอนนะคะ จูรสอิดนะ อ่า แค่นี้ก็อร่อยแล้วพี่น้อง กระจายพริกเกี้ยวนี่มันหอมนะเอออย่าแมวติ้ม เบื่อแกงไม่รู้อีกแกงอะไรแกงต้มแกงคั่วได้เปล่าจู้จี้ ตอดเหลืองอยู่แบบนั้น ตีมน้ำจุบเกยต้มไก่ไอ้แมวต้มไก่ซ้ำน้อย แล้วก็ต้มจืด หัวใจเตา สามจานนิดนึง เอ่อหมู กับอิดนึง อ้อมพี่น้องเออ สาวเก้าร้อนๆมาแต่ ก็จุ่มปักสดจุ่มตัวจุ่มไรแบบนั้นนะอย่าแมวมีแตงกับผักกาดก้าวนะ ก้าวเต่าเตยัง แกงนะไม่รู้แกงอะไรวันวันลำในเรื่องกิน อืมกับข้าวยายแมวเสร็จแล้วนะคะ ยายแมวติ้มน้ำจุบเคย ไม่เคยส้มเนี่ยแต่การรับรองนะคะว่าอร่อย ปักปักก็มีผักแตงนะคะแล้วก็ผักกาดก้าวต้มจืด ไก่ต้ม แค่นี้ก็อร่อยนะคะบ้านยายแมวเหยียกน้ำจุบเคยนะคะ หอมร่อยจ้ะพี่น้องเอ้ย น้ำจุบเคยนะคะหอมร่อยพี่น้องเอ้ย ใจปิดแก้ว แค่นี้ก็อร่อยแล้ว แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ อืม ผักกาดก้าวแตง เอาที่ปักที่มีในตู้เย็นนะคะ ไก่ต้ม สาวข้าวร้อนๆพี่น้องเอ้ยรับรอง